สวัสดีค่ะ มิ้นท์นะคะ สมัชญา อัศวนิเวศจากช่อง Mintchyy ค่ะ จุดเริ่มต้นทำช่องของมิ้นท์มาจากการที่มิ้นท์มีงานอดิเรกเป็นการแต่งหน้าค่ะ ตั้งแต่เด็กเลย คือจะไป ยืมเครื่องสำอางแม่มาใช้ฝึกกรีดอายไลเนอร์อะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้วก็คือกิจวัตรประจำวันตั้งแต่เด็กคือเลิกเรียนกลับมาแต่งหน้าลบแต่งหน้าลบแต่งหน้าลบจนถึงเที่ยงคืนแล้วนอน แล้วตื่นมาก็แต่งหน้าไปโรงเรียน พอเลิกเรียนกลับมาก็แต่งหน้าลบแต่งหน้าลบเป็นอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆจนแบบเราน่าจะชอบสิ่งนี้มากจริงๆนะแล้วก็ตอนนั้นยูทูบเบอร์มันเพิ่งมีแบบเป็นช่วงแรกๆเลยค่ะแล้วเราก็ชอบดูแล้วเราก็มีไอดอลของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำวิดีโอแบบนั้นบ้างเพราะเราก็ชอบแต่งหน้าแล้วก็เริ่มจากแค่ตรงนั้นเป็นงานอดิเรกเลยค่ะ ตอนแรกสุดที่มิ้นเริ่มทำเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยคือไม่รู้เลยว่ามันเป็นอาชีพคือคิดว่าทุกคนทำเป็นงานอดิเรกแบบมี tie-in มาเราดูไม่ออกเราไม่รู้ว่านั่นคือโฆษณาเพราะว่าเริ่มดูตอนแบบเด็กมากแล้วหลังจากที่มิ้นลงคลิปแรกไปปุ๊บมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาเลยแล้วมิ้นแบบ oh my god มันเป็นอาชีพได้นี่หว่านี่เราสามารถทำสิ่งที่ชอบแล้วเป็นอาชีพได้ด้วยหรอแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมาเป็นครีเอเตอร์เต็มตัวเลยค่ะ เรียกว่าเป็นความโชคดีของมิ้นอย่างหนึ่งก็คือคนดูของมิ้นเขาอยากเห็นว่าเราจะอยากทำอะไรต่อไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามิ้นเป็นคนที่ถ้ามี passion กับอะไรเราจะลงสุดกับสิ่งนั้นมากๆอะค่ะจนคนดูเขาก็ดูแล้วสนุกหรือบางทีก็มี passion ตามไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะตอนที่มิ้นไปเรียนเทรนเนอร์ทุกคนก็แบบโอเคออกกำลังกายเรามาออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยค่ะหรือตอนแต่งหน้าก็แบบโอเคพี่มิ้นตรงนี้อันนี้ลุคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่เราสามารถ balance สองสิ่งนี้ไปด้วยกันได้เลยระหว่างสิ่งที่เราอยากทำกับสิ่งที่คนดูอยากดูอะค่ะ เสน่ห์ของไดอารี่เล่มนี้คือความจริงของมิ้นเพราะมิ้นไม่ปกปิดอะไรเลย มีอะไรก็พูดเลิกกับแฟนก็ยังมาเล่า ทำ AirPods หายแล้วไปเจอในชุดชั้นในก็ยังเล่าคือเล่าแบบเล่าทุกสิ่งจนมัน relate ได้ไปซะหมดเลยอะค่ะเรื่องแบบนี้มันไม่ได้มีเทคนิคเสมอไปนะคือมิ้นท์เคยพยายามจะเป็นคนอื่นนะแต่มันเป็นไม่ได้จริงๆเพราะว่าแบบความที่เราก็รับมุกไม่ค่อยเก่งหรือเล่นมุกไม่ค่อยฮาจะแกล้งคนอื่นก็แกล้งไม่ค่อยได้หรือความเป็นตัวโดนของเรามันจะมี character ของเราอยู่แล้วที่ถึงเราอยากจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วก็รวมถึงคนอื่นเช่นกันตอนที่เขามาทำคอนเทนต์ถ้าเขาเป็นตัวเอง มันก็จะเป็นความเป็นเขาที่ไม่มีใครเลียนแบบได้เหมือนกันนะคะ พูดถึงการทำคอนเทนต์ในยุคนั้นเอาจริงๆมินว่ามันมีความ simple กว่ายุคนี้เยอะเลยค่ะเพราะว่ามินจำได้ว่าช่วงนั้นที่เพิ่งเริ่มทำแล้วตอนนั้นทำเองด้วยยังตอนที่เริ่มทำคือยังไม่มีแฟนตอนนั้นพี่เอิร์ธยังไม่ได้มาช่วยเลยแล้วเราลองทำเองอยู่ที่บ้านตัดต่อเองอยู่ในห้องทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลือกปกคลิปก็ยังเลือกไม่เป็นว่ามันต้องเป็นภาพแบบไหนแต่ว่าโอเคก็เริ่มบิวฐานคนดูขึ้นมาได้แต่นี่ลองจินตนาการว่าถ้ามินทำแบบนั้นในยุคนี้มันอาจจะยากกว่าเพราะว่าในยุคนี้เด็กเก่งขึ้นมีคอนเทนต์เยอะขึ้นมี คนดูต้องการอะไรที่เร็วมากขึ้นหรือบางทีต้องการความแบบเล่นใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าความ simple มันหายไปแล้วเราต้องคิดเยอะขึ้นมากในการทำอะไรบางอย่างจนบางทีความเป็นตัวตนมันหายไปเพราะว่า ในความเป็นตัวเองอ่ะมันไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะแต่ว่าในยุคนี้มันบังคับให้เราต้องคิดเยอะจนบางทีความเป็นตัวเองมันหายค่ะ คอนเทนต์ของแต่ละคนอ่ะจริงๆบางทีมันก็ได้รับ inspire มาจากหลายๆที่จากต่างประเทศที่อ๋ออยู่ดีๆเขาก็ฮิตทำอันนี้ขึ้นมาในไทยอยู่ดีก็ฮิตอันนี้แล้วอยู่ดีมันก็หลอมรวมขึ้นมาเป็นอีกอย่างนึงเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอีก3ปีจะเป็นยังไงเอาจริงคาดเดาไม่ได้เลยเพราะว่ามันเปลี่ยนไป ไวมากเลยค่ะแต่ว่าสิ่งที่จะยังคงเดิมคือมินว่า มินก็จะมี passion กับอะไรต่อไปเรื่อยๆค่ะอย่างรุนแรงต่อไปเรื่อยๆเพราะช่วงนี้ผ่านมาล่าสุดก็คือที่ตีกลองขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวต่อไปมันก็คงจะมีอะไรอีกอะค่ะ มินได้คุยกับพี่คนหนึ่งที่เขาเป็น field analyst ในเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วแล้วเขาบอกว่าคนจะให้เวลากับคลิปเราแค่ประมาณไม่ถึง7วิเพื่อดูว่ามันน่าสนใจไหมถ้ามันไม่น่าสนใจเขาก็จะเลื่อนผ่านไปแล้วซึ่งมันผ่านมา 4-5 ปีแล้วแล้วมินว่าเวลามันสั้นลงเยอะมากๆเพราะฉะนั้นมินว่ามันจะสั้นลงอีกเรื่อยๆแต่ว่า มินว่ามันก็ไม่ใช่ว่าแบบอ๋อผ่านไปอีก20 ปีคนจะนั่งดูคลิปแค่15 วิเท่านั้นไม่ดูยาวกว่านี้มินว่าอันนั้นมันก็คงไม่ใช่แต่ว่าความเร็วสำคัญแน่นอนเพราะว่าตอนนี้คนพร้อมจะจดจ่อกับอะไรที่สั้นลงอยากดูอะไรที่ยาวๆน้อยลงมากค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้อง จับ attention ได้แทบจะตลอดเวลาอันนี้จะเป็นความยากของอนาคตเลยค่ะเพราะว่าถ้ามันไม่ดีจริงคนสามารถแค่นิ้วโป้งเดียวแล้วก็เลื่อนขึ้นไปแล้วของคนอื่นก็จะมาแล้ว ก็จะเป็นความกดดันอย่างหนึ่งของครีเอเตอร์ค่ะ ความสนุกของการทำช่อง Mintchyy ตอนนี้คือการได้สรรหา <laughs> อะไรมาเล่นค่ะ สรรหาอะไรมาแกล้งคนดูสรรหาอะไรมาแกล้งแฟนสรรหาอะไรแปลกๆมาลองในช่องตัวเองสรรหา trick แปลกๆมาลองทำหน้ากล้องอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้คือความสนุกเลยคือการได้ทดลองสิ่งต่างๆหน้ากล้องค่ะ สิ่งสำคัญในการเป็นครีเอเตอร์มิ้นให้อันดับหนึ่งเลยนะคือความซื่อสัตย์ ความจริงใจ สำคัญมากไม่ใช่แค่ทำเพื่อภาพลักษณ์ด้วยนะแต่มันคือแบบการเคารพในอาชีพตัวเองอะค่ะอะไรที่มันดีหรืออะไรที่มันไม่ดีเราควรจะพูดตามนั้นนะคะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รางวัลแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาจากที่เข้าชิงอะ ก็คือหลายปีแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างทำคอนเทนต์ที่ตามใจตัวเองไม่แน่ใจว่ามัน mass หรือมัน mainstream แค่ไหนแต่ว่าแค่ได้อยู่ในชื่อเข้าชิงอ่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วว่าเฮ้ยเราได้กลับมาเข้าชิงอีกครั้งอ่ะ แล้วโอ้โหพอได้รางวัลมันคือแบบเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆแล้วก็คาดไม่ถึงมากๆเลยค่ะก็ มันสุดยอดมากๆแล้วก็จะตั้งใจทำทุกอย่างต่อไปแล้วก็ขอบคุณ คนดูทุกคนขอบคุณ พี่ๆทุกช่องที่อยู่เคียงข้างมิ้นที่ช่วยเชฟให้มิ้นเป็นมิ้นทุกวันนี้เลยค่ะแล้วก็แน่นอนว่าขอบคุณพี่เอิร์ธด้วย ก็ขอบคุณทุกคนที่รักกันการที่ มี Thailand Influencer Award เนี่ย มันดีตรงที่มันทำให้ Creator มีอะไรให้เหมือน look forward to เพราะว่าการที่มันมีคนได้แต่ละสาขา มันเหมือนเราได้อัปเดตด้วยว่า อ๋อ ตอนนี้ คนนี้คือเด่นในเรื่องสายกิน คนนี้เด่นในเรื่องสาย beauty แล้วมันทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เทรนด์มันไปทางไหน แล้วต่อไปครีเอเตอร์คนอื่นจะขยับตามยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความลับของช่อง Mintchyy ก็คือท่อนล่างมิ้นใส่กางเกงนอนมาตลอดเลยค่ะทุกคลิป เอาความสบายไว้ก่อน